สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นในที่ในชุดงบน้อยนะครับเนาะอ่ะหลังจากที่รวบรวมในหลายๆสูตรนะครับอ่ะลองลุ้นแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบนำไปซื้อนะฮะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะก็นะครับก็มีสูตรที่ให้ได้ดูกันนะฮะไปในก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสูตรนะครับสองตัวเนาะอ่าที่ลงงวดแรกนะครับ อันนี้สถิตินะก็ตรงๆสามแปดนะครับในครั้งก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ย ลงงวดแรกนะครับ แล้วก็จะลงงวดสุดท้ายนะอืมนี่แหละผมจะทำสูตรแบบนี้แหละนะครับ ใช้แค่งวดเดียวนะครับที่ลงไปนะครับ อันนี้ทำย้อนหลังนะ อันนี้งวดล่าสุดนะฮะ อ่าก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถิติเลขที่ออกสามแปดนะครับ อืม อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรสามตัวนะครับ อืมมีสมาชิกถามเข้ามานะครับ อ่ะสูตรสามตัวสูตรนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยในตำแหน่งหลักสิบเนี่ยมันยังมาเลขเด่นอยู่นะครับเนาะอืมแต่ก็จะคำนวณสามตัวเลยนะครับ งวดที่แล้วผลงวดที่แล้วหนึ่งเก้าสามแปด ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสามแปด ออกดูคักเนาะออกจะเลขเก้านะครับ สามแปดห้า หนึ่งอ่าโอเคนะฮะเราในหลักร้อยเนี่ยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณห้า หลักพันคูณหก หลักสิบคูณห้าหน่วยคูณห้ากับเก้า นะครับหนึ่งห้าได้ห้า หกสามนะครับ เป็นสิบแปดห้าห้าเป็นยี่สิบห้าหนึ่งห้าได้ห้าเนาะหนึ่งเก้าได้เก้า จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ แปดบวกกับห้าเป็นสิบสาม สามบวกกับเก้าเป็นสอง อ่าสูตรบอกเพิ่มแต้มเนาะก็จะได้ในที่ใน สองเพิ่มไปเป็นสามในหลักร้อยส่วนในหลักสิบ นำหลักแสนหลักหน่วย หนึ่ง สองได้สองนะครับเก้า หนึ่งเป็นเก้าจะบวกกันเป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะหนึ่งเป็นสองนี่แหละตำแหน่งนี้แหละที่มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะฮะแล้วก็ในหลักพัน นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะหาหลักหน่วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง เก้าได้เก้าจะบวกกันเป็นศูนย์ อ่าเพิ่มแต้มไปอ่าสูตรนี้จับสามตัวก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง อ่าหนึ่ง ศู นย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง หลักร้อยเป็นสอง แล้วก็หลักร้อยเป็นสาม สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง นะครับ นี่เลยนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เน้นหนึ่งกับสองนะครับถ้าเน้นหนึ่งกับสองถ้าหนึ่งกับสองจะมานะครับก็ไปดูในสูตร ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรสองตัว นะครับมีหนึ่งกับสองไหมอ่านี่ในสูตรนี้มีหนึ่งกับสอง นะครับก็จะมีใน สองนี่ก็สองก็จะเป็นในที่ในสองแปด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่ง นะอ่ะถ้าหนึ่งกับสองมามันก็ไปชนกันนะครับในที่ในหนึ่ง กับศูนย์นะครับงวดนี้น่าจะเน้นหนึ่งกับศูนย์หรือเปล่า ส่วนในสูตรนี้อ่าก็มีหนึ่ง มีศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สาม หนึ่งก็ชนแล้วก็ หนึ่ง สี่ แล้วก็หวยออกวันจันทร์นะครับหวยออกวันจันทร์ หวยออกวันจันทร์สถิติเก้าจันทร์ติดๆเนี่ย ก็ล่าสุดให้เก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองอ่าเนี่ยมันก็มีศูนย์หนึ่งสองนะมีหนึ่งมีสองด้วย นะครับวันนี้ก็อ่ะสำหรับงบน้อยนะครับ ตรงนี้มันจับคู่ก็ได้นะนะครับถ้าลองจับคู่ในตรงนี้ เก้า อ่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง อ่ะโอเคนะครับแล้วก็เท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับ นี่ ถ้าถามผมว่าผมชอบเลขไหนนะครับสลับในที่ในงบน้อยนะครับก็ถ้าศูนย์จะมาเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นศูนย์ สองนะครับศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ สามนะฮะ มีชนกันนะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับถ้าศูนย์จะมาส่วนถ้านะครับ หนึ่งจะมาเนี่ยนะครับก็ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แล้วกันนะครับเนาะ ได้กี่คู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่นี้นะครับ อ่ะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับหรือจะออกสาม สองนะครับนี่เหมือนในหวยไทยนะสูตรนี้ก็ให้สาม สอง นะครับเนาะอ่ะสามตัวก็ลองติดไว้นะครับติดไว้น้อยๆเนาะเผื่อฟุกนะฮะเออแต่ก็โอกาสเข้ามันก็มีน้อยนะครับแต่ใช่ว่ามันจะไม่เข้าเลยนะครับก็ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับโดยเฉพาะในหลักสิบตรงเนี้ยนะครับเนาะสูตรนี้นี่สูตรสามตัวนี่ก็ลงมา สามสี่ งวดแล้วนะแต่งวดแรกที่ลงไปเนี่ยนะก็ตัดเข้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งงวดที่สองลงอีกอ่ะตัดเข้าหนึ่ง สี่แต่ในงวดที่สามเนี่ยที่ลงนะฮะก็ก็มีแปดอยู่นะแต่ตรงเนี้ย เกือบแล้วนะแปด สามนะครับออกแปด สามให้แปด สี่ นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่แหละสูตรนี้สูตรสามตัว นี่นะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ ก็หวยวันจันทร์เนี้ยก็ขอให้เข้าอยู่แล้วกันนะครับเข้ามาจันทร์เก้าจันทร์ติดๆแล้วนะครับนี่เลขเด่น ซึ่งล่าสุดเนี่ยเนี่ยมันก็ชนกันในที่ในศูนย์ทั้งสองสูตร แต่หลังๆเนี่ยมักจะจับ มันมันมันจะมีเด่นสองชุดนะฮะสูตรนี้ เนี่ยหลังๆนี่มาจับคู่ได้นะครับนี่ห้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าหนึ่งเนี่ยสามงวดติดๆเลยนะครับเนาะที่หลังๆที่จับคู่กันได้อ่ามีศูนย์ศูนย์ด้วย เนาะศูนย์ศูนย์ก็ก็แสดงว่า สี่จันติดๆที่จับคู่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเนี่ยมันจับคู่กันไม่ติดเลยนะครับ อ่าเนี่ยอาจจะมีบ้างนะนี่เจ็ด เนี่ยเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยนะครับ เนาะมันก็มาชนกันเนี่ยเจ็ด เนี่ยถ้ามันชนกันมันมีก็มีมีโอกาสที่จะมานะครับสำหรับในสถิติหวยของวันจันทร์ก็ล่าสุด ศูนย์นะฮะหรือจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะที่จะมาผมแน่ๆว่าต้องมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนี่แหละนะครับ อ่ะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันด้วยนะครับเนาะอ่ะเขาขอกันเข้ามาเลยนะฮะข้างล่างใต้คลิป นี่สูตรนี้นะฮะสถิติ ลงงวดแรกแล้วก็ลงงวดสุดท้ายนะครับแล้วก็นี่แหละ สถิติเลขที่ออกห้าหนึ่งนะผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับ เนี่ยมันก็มีหลายๆสูตรนะที่ให้ชนกันมานะครับ อ่ะโอเคนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีกับชุดงบน้อยแล้วกันนะครับพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ